ก้อยเผยโมเมนต์ถูกขอแต่งงานที่ร้องไห้ไม่ได้เพราะซึ้ง สรุปที่ร้องเพราะสิ่งนี้ ว่าที่คู่บ่าวสาวคู่ต่อไปสำหรับตูนอธิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวินวงศ์วิริยะ ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มตูนได้ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวก้อยแต่งงาน เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งานนี้ก็ทำเอาสาวก้อยตกใจ และดีใจมากๆเลยทีเดียวทำเพื่อนๆและแฟนคลับต่างก็พากันแห่ยินดีกันหนักมาก หลังจากที่รอลุ้นกันอยู่นานว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีกันสักทีล่าสุดสาวก้อยก็ได้ออกมาเผยความจริง ที่ร้องไห้ไม่ได้เพราะซึ้งนะ แต่เป็นเพราะสิ่งนี้ โดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า สรุปที่ร้องเพราะหัวหอมนี่เอง ฮ่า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 แฮชแท็กขำขันวันศุกร์แฮชแท็กได้ดูคลิปเต็มกันหรือยังเอ่ย YouTube รัชวินจวนนี่ ซี อาร์ ขายหัวเราะเอาฮาอีกแล้วนะเนี่ย ฮ่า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 